สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่น้องเอซทุกทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเย็นเย็นครับผมเย็นวันที่2ีธันวาคม2565ครับเมื่อนี้ตอนนี้ครับแอดจูทีวัดอาจารย์ไขครับขณะนี้กับเวลาทุ่มกว่าแล้วครับ จักมียังดนจิตดนใจให้ไดให้เดินทางเขาให้เขามาในวัดเขาว่าอาจารย์มือนี่ครับบอกว่าจังใดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้นัดกับอาจารย์เพิ่นว่าวันที่24ค่อยมาอีกครั้งหนึ่งมาสัน่นะครับหลังจากที่พอาจารย์บอกว่าแนวทางก็อาจะชัดเจนล้วล่ะนะครับหลังจากที่ผู้หญิงสองคนก็มา มายํำตัวเลขให้แล้วครับแล้วก็ที่ลงทินไปเมื่อวานนี้เนาะเมื่อนี้ก็เดินทางไปท้ำบุญที่วัดป่าณครนาตรอยพระพุทธบาทครับผมเอาปัจจัยแล้วก็เอาอาหารเอาของที่จะทำอาหารไปร่วมสมทบเพิ่น นะครับเพราะว่าที่วัดป่าเนรอนาดเป็นเขาการรมเข้าปริวาดนะครับปริวกันเขาบานนี่ไปไมื่อนี่พ่ะเสถียวพื่กันครับผมก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่หันแอดไก่ล่องหยับหยัเบิ่งเนาะว่าพระอาจารย์วัดเท่ามีตัวเลขบอ่อวัดป่า เอา้ามีอยู่ตัวละวสันพระอาจารย์วาตัวเลขมีเยองวสันเอา้ามีครับมีตัวเลขคุยไปคุยมาคุยมาคุยไปครับได้ทั้งตัวเลขสามตัวได้ทั้งเลขสองตัวครับเดี๋ยวแอดจะทําคลิปให้เบิ็งคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเมื่อนี่ครับเข้ามาอาอจา์ไทย ก็เลยขึ้นมาปูดคุยครับอาจารย์กะปากกับผ้าใบครับผมอาจารย์เพียงไดไมันขึ้นมีอย่างเคลืค่อนไหวบอสันก็สิฟันดูแถวบอสันแต่ว่าเกิดมีอยู่ดี่าสันโอ้เอ้าแมนแล้วครับนี่ล่ะมันต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งเหตุใดต้องเดินทางออกมากครับผมนีม่การเคลื่อนไหวครับมีความเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะตั้งแต่ผู้หญิงสองคนเอาไข่มาถวายสองฟองนะครับตอนนั้นตีไปสี่ศูนย์สองนะครับตี402ศูนย์สองเรา่นบอกว่าคุยกันสักระยะเวลาหนึ่งได้เวลากับสักพักนี่แหละอ่าสิสิบหกนาทีแล้วมันนี่สิกลับด้บาทเลยนะครับเพินเ่นมองดูนาฬิกาเนาะมองหนึนาฬิกากับสวัสดิ์สิบหกนาทีแล้วได้เวลากลับแล้วครับเออกลับแล้วพระจาจาร์ กัิขอตัวล่ากลับนะครับซึ่งแอดลงไปให้ก็คือ402แล้วก็61นะครับแต่ว่ายังค่าใจอยู่ครับคำว่ากลับนี่ว่าพอคนบอก16นาทีกลับนี่จะจะกลับเป็นเก้าจะกลับเป็น61หรือจะกลับเป็น19นะครับซึ่งอันนี้ก็บม่มีผู้ใดสามารถที่จะบอกได้ว่ากลับคือกลับอียงกลับหัวเลข6หรือว่า กลับจากหนึ่งหกเป็นหนึ่งเก่านะครับอันนี้ก็แลวแต่ผูใ้ใดดุลพินิษฐ์ไผ่มั่นครับพิจารณาเอาหลังจากนั้นครับสองสาวเขามาอีกครับผมก็ให้ว่าเพิ่นเปน,นั่งฝ่าแล้วกันเนาะเขามาแล้วก็เอารถเบนซ์มาถวายพระอาจารย์ครับทะเบียรนรถเบนซ์สองหอสองห้าสี่ศูนย์แล้วพระอาจารย์กันมีการพูดคุยกับเพิ่นแล้วก็มีการนัดหมายกันว่า อ่าอ่ามืออันนี้เพิ่นกลับไปมือขึ้นที่สามเพิ่นมาว่าพอาจยนอย่างไรอย่างอีกบอนะครับอาจาย์เลยนัดวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ว่าหลังจากที่แอดเขาม่านอนวัดครับแอดเขาม่านอนวัดขึ้นนันเพิ่นมาครับมาก่อนเวลานัดหมายครับผมโอแต่ว่าเบากเขาบครับมือนันที่เขามานอนวัดนี่ ฟันได้หกตัวครับผมหกตัวครับที่จริงงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดฟันได้สามตัวนะครับบริษัททำคลิปบอกว่ากับว่าเลงไปในคลิปว่่แน่ใจว่าคลิปไหนจะเป็นคลิปที่มากสนทนาครับอาจารย์ใครหรือเปล่ากรับไม่แน่ใจที่แอดบอกว่าฟันได้สามหกเก้านะครับแต่ว่ากับว่าสนใจครับเพราะว่าอารมณ์โมชชั่นว่าบว่าสนใจแต่ว่ากับว่าเอาลงคลิปเพราะว่า เป็นฝันที่เห็นแต่เป็นตัวเลขกับมีค้นเบาซึ่งบ่ได้อีกอย่างก็บ,บ่มีความแบบชัดเจนที่แบบเป็นเรื่องเป็นเล่าที่นาที่น่าสนใจเนาะแต่บางเอิ่นว่าสามหเก้าเนี่ยครับตัดหกออกครับเข้าสามเก่าครับผมที่แอดฟันวันที่ผ่านมาเนาะกนี้กับฟันได้หกตัวนะครับเดี๋ยวแอดจะเบาต่อจากคลิปนี้แหละนะครับเนาะเดี๋ยวสิเบเาสู้ฟังอยู่ มานี้ขึ้นนั่นผู้หญิงสองคนนะครับนางฟ้าสองคนมาหาพระอาจารย์มาถามว่าพระอาจารย์ตกลุงที่อยากได้นะแนวที่อยากได้นะ่ะได้ยังอ่าตัดสินใจได้ยังว่าอยากได้ยังพระอาจารย์ก็บอกว่าเอา้าก็อยากได้โชคอยากได้โชคครับเพิ่นกันเลยว่าเอา้พาพระอาจารย์ก็ยังให้ไปแล้วโชคนะ ก็ยู่ใน,น้นานล่ะให้ไว้เรียบร้อยแล้วพราสันบ้านนี้ก็เลยเพ้นทะเบียนรถครับเพื่อนเอาคล้ายๆเอากระดาษไปแปะบังเลขหาไว้สองห้าสี่ศูนย์ครับบังเลขหาไว้เลือแค่สองสี่ศูนย์นั่นแหละครับพระจานทร์ก็เลยเน้นตัวสี่ศูนย์สองนะคลิปราสุดก่อนหน้าน,นี้ครับผมแล้วยังไม่พอครับ หลังจากสองนั่งฝ่าสองคนกลับไปนะครับที่บอกว่าเพื่อนเป็นนั่งฝ่าเพราะว่าสวยงามมากนะครับใส่ชุดสีขาวแต่ว่าบมเมนชุดนั่งฝ่านั่งสวรรค์ที่ยาเห็นในหนังจกัจกจักวงวงเหรอครับก็บเป็นชุดขาวชุดขาวธรรมดาแต่ว่าโมเมนชุดที่บวโมเมนชุดขาวที่เวลาไปบวชชีภาพบมเมนบาทนี้หลังจากสองคนกลับไปมีเสียงปริศนามาบอกว่า เอาเอานี้ไปให้มันเอาไปเออเอานี้ไปให้บักอันนั้นที่มันอยากได้สามตัวนะนะครับบักอันนั่นก็อาจคิดว่าน่าจะหมายถึงคนไม่โชคนี่แหละครับเพราะว่าคนไม่โชคเขาพูดคุยกับพระอาจารย์ไว้ว่า,ยวาอยากได้สามตัว937เพิ่นววานะครับ937นะครับแต่มือนี้ครับผมเพิ่งจะรู้ว่าพระอาจารย์ว่า ตัวเลขที่เห็นกับตัวเลขที่พูดบอ่คือกันนะครับคือในยินแต่เสียงแต่มองไปมองเห็นตัวเลขเลขเสียงเว่าว่า937แต่มองไปเลขเก้านี่ค่ายๆเลข0ูนย์ครับเป็น0 3นานะครับแต่อาจารย์บอกให้เขียนลงดอกเพราะว่ามันจะหลายตัวครับเดี๋ยวจะซับสนเนาะ ครับเดี๋ยวจะทัพสนนะครับพระอาจารย์เน้นที่402นะครับล่าสุดที่พระอาจารย์สรุปาตามความคิดเห็นของอาจารย์นะครับพระอาจารย์402ครับผมแล้วก็เลขสองตัวจะเขียนไว้หกหนึ่งกับสามเจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์สองตัววงก็กคือศูนย์สองกับสามเจ็ดครับ เลขสามตัวก็คือ4ี่น,นะครับอันนี้คือก่อนหน,นี้ได้ครับที่ลงทิปไปเมือ่อวานนี้ครับผมล่าสุดล่าสุดครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นครับเมื่อคืนนี้อาจารย์ฝันครับหลังจากเขากลับไปกันหมดแล้วรถจอดอยู่ลานวัดผาจารย์ก็เลยรถเบนซ์นะครับ รถเบนซ์คันสีเหลืองทองอรามจอดอยูลลาาย่้านวัดพระจันทร์ยางลงกไหมบึงบอเห็นเลขสองห้าสี่ศูนย์ครับผมมองไม่เห็นเลขสองห้าสี่ศูนย์ครับแต่ว่าเลขที่เห็นครับเห็นเลขสี่ตัาศูนย์สี่ตัวเดียวครับเห็นแค่เลขศูนย์สี่นะครับ าจารย์ครับเห็นยูมองทะเบียนนั้นมันแมนบอครับเมื่อกี้ลืมถามว่าเห็นยูมองไหนทเบียนตเบีย่ยนจริงล้ตรงทะเบียนครับเหลือแค่เลขศูนย์สี่ตัวเดียว่อ่าที่จริงครับว่าอาจารย์ มื่อนี้พออยากเว้าครับเหมือนกับจะมีอาการปวดปวดเพิ่งอ่าแตงยิดแตงยิดครับจากที่ฟังหนึ่งสามเหลีม่มถอนออกไปแล้วครับผมบานนี้มาปวดฟังนี้ครับคาดว่าฝั่งนี้จะได้ถอนอีกประมาณสักห้าเล่มหรือจะซี่เล่มประมาณนี้ครับนี่ครับล่าสุดวันนี้ครับพระอาจารย์สรุปให้เรือแค่นี้ครับ เท็จังไรพัสิชัดตัวเลขอ่ะหงชัดแล้วตัวเลขจาก4ี่ศย์สองเป็น2 0 4ศย์ครับผมจาก4 0 2ศเป็น2 0 4ศย์ครับและ2ตัวเหลือแค่ศูนย์สี่กับ6 1หนึ่งครับผมนะครับและวงเน้นไปที่ศูนย์ครับนี่คือที่พระอาจารย์เพ็นเน้นให้ครับตามที่พระอาจารย์เพ็นฝนนันเนาะ สุดท้ายเหลือแค่ศูนย์สี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เลขพิเศษยังคงเดิมครับผมเลขพิเศษเอาไปเฮดากันนั่นนะครับเสียงปริศนาบอกว่าเก้าสามเจ็ดครับเสียงปริศนาบอกว่าเก้าสามเจ็ดพระจันทร์ม้องไปเลขเก้าว่าเป็นเลขเก้าครับแต่บอกแต่เลขเกนะ้าน่ะเป็นเลขศูนย์ เหมือนเลข0ูนไม่เหมือนเลข9นะครับแต่ว่าตัวเลขจเป็นเก้าเสียงนะบอกว่าเก้สามเจดนะครับสุดท้ายเลยและท้ายสุดครับพระจาราร์วงแค่เม็ดเดียวคือ0ูนย์สะครับส่วน6กนึ่งเนี่ยเอท่านไหนมากกับจับเบิง้งนะครับตัวอื่นที่ยุะเบียนรถหรือ ตรงไหนก็นแล้วแต่ครับผมชอบตัวไหนก็จับเอาครับหกหนึ่งจะกลับเป็นหกจะกลับเป็นเกาหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับเนาะให้ไปผิจาหน้าเอาเองครับเพิ่นแหยวทางมาแล้วนะครับแล้วเข้ากับใส่บุญบารมีของเข้าบ้าน นะครัเมื่แนี่ครับอาจจะูนสีโป้งเลยกัเป็นไปไดใ้เ้นกันเนาะอ่ะนี่คือสุดท้ายและท้ายสุดณนะวันที่ยี่สิบธันวาคม2565ครับผมนะครับหลังจากนี้ถ้าม่ามีความเกินไหวยังกงนั่นแหละครับวันะทยีย่สิบสี่ครับผมนะครับอ่า ความคืบหน้าของกำแพงมินิซังกับแม้เราครับนับประจานทร์เนาะเออวันที่ยี่สเป็มาครับแต่ว่ามือนี้เป็นเอาของหน้าไวเหบอครับเ,<อ>เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระไม่ทํางานครับผมวันพระนี่คือจะหยุดนะครับหยุดทํางานนะครับมืออื่นนะครับซังกับแม่ทำงานต่อเดี๋ยววันที่ยี่สี่น่ะจะมีความคืบหน้าให้เอฟซีได้เบิงว่ากำแพงที่เฮฟนี่ถึงไหนแล้วนะครับแต่ว่าปรับพื้นที่บริเวณที่จะทำกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็กุฏิครับเมื่อวานมีเพิินเริมทําโค้งที่เป็นผนังแล้วโค้งผนังนะครับเมื่อไนจว่ายิ่งฝ้าผนังไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมืออื่นหรือว่ามือหึ้วันที่ยี่สบสี่นะครับแอดก็จะทายความบุน้าให้เบื้องนอกนะครับสําหรับคลิปนี้นะครับตัวเลขของอาจารย์ไข่ล่าสุดนะครับณวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสามตัวเม็ดเดียวสองศูนย์สี่นะครับแล้วก็ สตัวเน้นไปที่ศูนย์สี่นะครับแล้วก็มี6กนึงอีกตัวนึงครับถ้าผู้ใดจะกลับเป็นเก้านึงหก้ับไปกรับเอาเองครับผมส่วนตัวเลขพิเศษเอาไปให้บานนร่นก็คือเก้าสามเจ็ดนะครับเสียงเป็น9ก้าสามเจแต่มองเห็นตัวเลขเป็น0ูนย์สามจแอดกับฝากไว้แค่นี้นะครับนอกสำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าครับแอดจะรอความฝันสูฟันะครับสวัสดีครับ